สวัสดีครับ พี่น้องแฟนแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ₺LAMPHERN OFFICIAL นะครับผม วันนี้พักกันเฮ็ดหยังลูกฮะป๊าดช่วงพักช่วงพักหกโมงแลงเนาะพอกันเนาะ
ค่ะ
น้องพลอย
บอกกับน้องคือบอกมวนแท้
โอ้ เอาโอ้ยอีผากมึงเอ้ยมึงกะว่าไงลูก
นั่น
มึงมาลูกนอกคอก
บอลูกแม่น้อย
บ่แม่นแม่น้อยหรอกลูกมาจากถังขยะมึงน่ะหน้ามึงคือถุงถุงดำเนี่ยกูว่าน่ะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว
หน้ามึงนี่
เฮ้ย
นี่ คือกันกับถุงดำเลยหน้ามึงนี่ นี่
เดี๋ยวหนูว่าแกงผอมมันคือเด้
เอาติกูจะเว้ากับลูกเต้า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 ให้กำลังใจลูกเต้าเนี่ย สู้ๆเด้อลูกเด้อเออ ตั้งใจเอา ผู้ใดคิดสิเมื่อน่ะบ่มีค่ารถเด้สิบอกให้ฟ้อนได้แล้วบ่
ได้ละจ้า
โอ้อีนั่นคือชั่วแท้อีนี่ฟ้อนบ่ทันได้อยู่แหม
เอาบ่
เออ
จือบ่ได้ไหมพ่อ
ผู้ร้ายแล้วยังอั่นฟ้อนบ่ทันเป็นเนาะอีผากมึงเอ้ย
อย่ามาแย่งไก่มาเสียนคนดัง
คนดังบ่ปานใดเดะแม่งแม่งมีหยังเข้าไปอยู่ใน
ฮะ มันน่ะแมน
เดี๋ยว
มันน่ะแมนมันมี ไป
ฮะบ่แม่นไผดอก
ไป ใส่นี่
ใช่
ไป
มึง
เอาติ
บ่แม่นกู
เอาติ
มึง
ปาดหวานไหมมันเป็นปอบเลี้ยงแมว
มึงอย่ามาถ่ายไกลถ่ายหาแม่มึงบ่
เอา
อีงัว
เอาติดีนะ
เออ
ดีนะเป็นงัวแต่เป็นพีพีกว่านั้นมันสิได้ตัวดำ
ฝาก ฝากคลิปนี้ไปฮอดแม่อ่าอิหยังเกาะยุพาพรบ่
จ้า
คิดฮอดเด้อแม่เด้อ
กินหอดคือกันจ้า
อีผากมึงเอ้ยด่ามึงแล้วบ่ได้ด่าแม่เด้เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
ยางไปแม่ยางถ่ายคลิปนั่น
มาตามมา
ไปยาง
มาแม่แก้มอีแก้มบ่มาสู
ยังเก็บมามามีแต่ before after เพิ่นมา
สวัสดีจ้า
ค่ะ
มา
ดีค่ะ
ใครมาใหม่นี่มาใหม่เหรอ
มาใหม่หมดเลยค่ะ
เหรอมากี่คน
หมูทุกคนเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ๊ยมาเพิ่งมาวันเมื่อวานนี่เหรอ
มาตั้งแต่ที่ยี่สิบหกแล้ว
อ๋อนึกว่าเพิ่งมาอ่า
ถึงมาจากไหนเขามาด้วยแล้วนี่
โอ้
คนเก่า ยังยัง
อาสู้ๆลูกสู้ๆ
ค่ะขอบคุณค่ะยังนี่เดียวมันจะลมได้ป่ะนี่
มึงอย่ามาอ่อนอวดกับกูหลายเบียร์
ถ่ายน้ำเนี้ย
นี่นี่คนใหม่นี่
ฮะ
นี่ก็คนใหม่นะครับอุ้ยใหม่
ใหม่ใหม่แค่จมูก
อันนี้คนใหม่ คนเก่าเก่า
อีผากมึงเอ้ย
เดี๋ยว
ทีนี้กันนี้เด้ออย่าไปให้มันยางไก่เด้ออัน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 เออพูดน่ะขนาดเขายังยานมึงเนาะอีผีหลอก
พ่อไม่ได้คนอย่างดีหนูแหม่
มึงก็บ่เหงาหนาวมึงแดเอออุ้ยอุ้ยเออหายไปเออ
ฮะ เขาขางไผคำแถวะ
อีแม่หมด
พ่อคือเป็นแม่มดเหมือนไปเอามาตามเหมือนเป็นแม่มด
มึงอย่ามาไก่กู
เป็นหยัง
ป๊าดพี่แลพี่แล
สวัสดีครับ
สวัสดีอุ้ยพี่แลจมูกไหม้ด้วยพี่แล
เอาจมูกไม่
ไม่ยาแดง
ป๊าดพี่โชค
แล้วเนาะ
จึงครึ่งอยู่นี่ปลายแดง
พี่โชค มันมันยุบหรือยังนี่
อัพความหล่อ
ยังยังไม่ยุบ
มันเขาเอาขึ้นไม่เยอะเนาะ
แม่นเอาขึ้นหน่อยเดียว ขึ้นได้บ่หลายดังมันแหมบแรง
โอ้ แต่เสียดายเงินเนาะบ่ต้องไปเฮ็ดดอกติว่า
แต่เสียดายอีหลี
เอา
มันขึ้นบ่หลายแหม
มันขึ้นได้บ่หลายอีหลีเสียดายเสียดาย
คือว่ามันได้ส่ำนี้
มันได้ซ้ำนี่เด้พ่อ
คือกันกับมึงเลยอีผากมึง
หนูก็ได้ซ้ำนี่เนาะ
โจทย์เดียวกัน โจทย์เดียวกัน
อ่ามึงเฮ็ดแต่จมูกติมึงบ่เฮ็ดหน้ามึงนำติ
บ่น้ำ
หน้ามึงคืออันพัน
บ่ น้ำมันต้อง
พันปักนี่แหมหน้าหน้ามึงคือหน้าพันปัก
ยังวะ พันปากคือหยังไอ้
หมา
หมา
เอาติ
โอ้แมว
เอาเป็นหมาเป็นแมวบ่ที
แม่นมันสิเป็นหมาตัวน้อยน้อยตารักดอกหน้าเหี้ยนเหี้ยน
เอาบ่นายเห็นเฮียน
แม่นหน้าเหี้ยนเหี้ยนมนมน
แต่ว่า หนูว่าหนูคือแล้วเราคือกันหนูอีก
โอ้ยจั่งแม่นมึงกวดกูเนาะเบียร์เนาะ
ใครน้องเนี่ย
มึงบ่กวดกูจักมื้อได้บ่
ก็ยอดวิวก็กระแสเนี่ย
พอกันเจอ
สิมาเกาะหยังแต่กูก็เอาตัวเองบ่รอดอยู่
อันนี้บ่แม่นมนุษย์มาหน้าเดี๋ยวนี้เฮฟค่ะค่ะ
โอ้ผู้ใดโอ๊ย มาแล้ว จัดการมันให้ข้อยแหน่มันอดอัวข้อยนำอยู่ว่าซั่น
ก็กระแสก็กระแสพอกันใส่ก่อน
โอ้ย หน้า
กระแสพอกัน
แลบ่แม่นแต่เต่ายังย่างนำก้นโอ๊ยโอ๊ยมันถึกทางมันมันถึกทาง
อันว่า
เดี๋ยว
ไผพูดถึงอะย่าย่ามันกระเทียนฮอดผู้ลังคน
เดี๋ยว เดี๋ยวข้อยว่าอีนี่เด้อหน้าแลเขาบ่ได้ว่าเจ้า
กระเทียนเลย
หน้าคืออันในหนังนี่แหม
อย่าไล่
หนังหยัง
พอหยุดแล้วบ่กระทบกระเทียนดอกเพราะว่าเราแหลอยู่แล้ว
บ่ หน้ามันคือหนังนี่แหม
หนังหยัง
พันปักคือพันหยังนี่ล่ะ
พันปัก
แสดงเป็นหมานั่นแหม
ท่านปากเขาบ่เขาบ่แม่นท่านปากเขาว่าดังมันดูว่า
เป็นจะได้พันปักไม่เคยเห็น
อืม มันอยู่
เว้ยคืออะไรเนาะ
โอ้ยตะไคร้ข่อยเอามาน้ำซะข่อยว่ามันปักเด้
อิหยัง
ยังกับบุรีอเมริกัน
เออ
สิไปไสมาไสอะไปอะไรยังไงก็ว่านี่
ก็
บ่ไปไสดอก
อืม
ยังบ่เลี้ยงก็ขี่รถมาเล่นน้ำ
ก็สิ วนกัน
อ๋อ
ไม่ใช่ไรน้ำน้องเบียร์
ลุมอุ้มลุมอุ้มอยู่นี่ล่ะ
จ้า
ว่านั่นดอก
เมื่อย
สิไปกินข้าวแม่อันเลาหมกอันนั้นไว้
หัวเมื่อย
มงหยัง
หมกปลายอน
ที่
ปะยอนเป็นหยังปะยอนเป็นตัวจะใด
ไปปั่นกินจักหน่อย
ปลาย้อนปลาย้อนมันก็จะคือปลา
ปลายอนก็หน้าคือมึงนั่นล่ะ
เออหนาข้างมันไปทั้งหนา
อือ
ปะยอนคือหยังอ่ะ
ข้างมันนี่ป ไปทางหน้า
พอป้าย้อนเป็นแบบใด
จักแหล้วกูก็บ่จักคือกันคือปลารสนี่ล่ะ
ไปย้อนคือปัดรถ
ตัวปลาย้อนมันจะเป็นตัวคือปลาซิว
อืม
ตัวปลาซิวแต่ว่าหน้ามันจะคือปลาตองสิครับ
ถูมัน
ตัวมันจะคือปลาตอง แต่มันตัวบ่ใหญ่ตัวน้อยๆซ้ำปลาซิวนี่
ปัด คิดภาพบ่ออก
โอ้ย
เอา ปลาตองเป็นตัวจังไหนสนะ
เออ
คือออกไป
ปลาตองปลาแปแปน่ะ
รู้จักป้าตองอยู่
นั่นแหละแต่ว่ามันตัวมันเล็กๆเท่าปลาซิว
อุ๊ย เปิด
ป้ามัดบ่แม่น
นี่ยังสิไปหมัดอยู่ยังว่าย้อนอยู่
แม่กับลูกเหรอ หรือว่าเปิดตัว เปิดตัวแล้วเหรอ
เบียร์ล่ำจัก
นี่น้องแก้วเขียนก่อนล้ำไปแต่มันนั้นได้จักกันคำไป
เออ
ล่ำเบิ่งกันน่ะ
ว่ามาแล้วแต่ว่าหนูลืมไปทางรถคุณรถก็บ่
ได้แล้ว
โอ
อยู่ซ้ำ
้ ปกติเขาต้องถ่ายใช้โทรศัพท์ไว้
เออถ่ายโทรศัพท์ไว้คือพ่ออย่าได้มาคอยล้ำ
ลองดูลองเบิ่งดูหน่อยหนึ่ง
ลองอันใด
และตอนนี
เอาว่าคือพอหยุดกันน่ะล่ะ
้ อัปปมาโทตังอัปปะตัง
แล้วตอนนี้ อะ สาวๆแน่หนูลืม
ให้ฟังบัน
และตอนนี้
ฟังเลยแม่
เอาแม่
แม่กับลูก
ได้แล้วจ้าหนูบ่ต้องมึงมูจ้าเต้นในตามสบายเลยค่ะเพราะว่าอยู่แถว
บ่
เก่งอยู่แล้ว
เต้นเต้นได้ตามสบาย แต่ว่าเต้นบ่ถูกหมู่นะ
เต้นตามสบาย
เต้นเต้นตามสบายแต่ว่าเต้นบ่ถูกหมู่
โอ้ยมาแล้วตัวนั่นนี่แล้วตัวมือเพิ่นนั่นเพิ่นมือนล่มมันคอยหัวขาถก
มันคิดตุ่มว่ะมันคิดตุ่ม
ฮะ
มืออยู่อันละเพื่อเพี้ยนสิ
มือฝนตกว่ะ
เตี้ยนอยู่ดีๆล่มทั้งยืนต่ำลงลุกขึ้นเฝ้าลุกขึ้นมาที่นี่
เอ้า
ลุกขึ้นอีกล่มตื้มอีกล่มตื้มอีกแม่สอง
ลมอยู่ไส
มือฝนตกไม่คิดตุ่ม
เทียสามมือฝนตก
และตอนนี้
ต้องเรียน
คุณแม่เราจะนามากเลย
อัปปมาโทตังอัปปะตัง
แม่จะไปไหม
เพิ่น
ให้
จะ
ว่าหยัง
ฟังบัน
หน้า
อัปปมาโทษตัง อัปกระเป๋าตัง
แม่เราจะนามากหนูจะเอารองเท้าคุณแม่
มันแม่นอยู่บ่พ่อ
รองเท้า
เอาลองมึงดูแล้วตอนนี้มึงดู
แล้วตอนนี้
มันก็ทำเสียงดีเลย
เออแต่ว่าอาหมอนั่นเมื่อวานนี่ว่าหมอบอมเนาะ
น้องบอม
อู้
น้องบอมล้ำเอาน้องบอมล้ำได้เหมือนเรื่องเนาะ
บอก เออ เรื่องหยัง
เรื่องคำอันเท่ากำกระดำเด้
บ่
น้อง
เออ
ป๊า
เบิ่งเนาะ
ด
ที่เป็นย่ายาเป็นตัวย่ายา
แล้วก้าวถึงเออก้าวถึงไอ้ยากาเท่าเอาบางดำมะนาวอยู
ป๊าดแสดงว่าเขาเบิ่งขนาดเนาะ
่แมน
อือ
เอา
ไปมือแม่แม่ว่า
ก้าวถึง
ว่าซื่อๆดอก
จื่อบ่ได้แล้ว
ไอ้ยากาเท่า
ไอ้ยะกา
แล้วก้าวถึงไอ้ยากาเท่า
เก่งๆนะลูกเด้อ
ต้องวางจ้าแม่ได้แล้วจ้า
อิหยังก่อนนะ
ก้าวถึงไอายกาเท่า
มื่อนี้หนูแบบเมื่อวานกับมื่อนี้ต้องมูจัดเต้นในตามสบาย
ก้าวถึงไอ้ย
เขาให้ลำอิพากมันเขาบ่ได้ให้เว้า
กาเท่าเอา
จื่อบ่
โอ๊ย
อย่าว่าอย่าว่าก้าวถึงอายกาเท่านี่
ได้เนาะ
โอ๊ย พี่น้องครับ
ก้าวถึงอายกาเท่า
เมื่อยนำมันแล้ว
เอาบักดำมะนาวอยู่
เกายังก่อนนะ บ่หนูลืม
อายกาเท่า
โอ้เซาๆๆเมื่อยเมื่อย
เอาหนูจื่อบ่ได้เนาะมันต้องเขียนเนาะซั่นมันสิลืมแล้ว
ก้าวถึงอายกาเท่า
ถามอาจารย์ยังอาจารย์
เอาบักดำมะนาว
วันแรก วันแรกเราก็ถามว่ายากไหมก็ได้ค่ะ
อยู่
ก็พอเต้นได้ค่ะแม่ก็จะมีมาหลายคนที่ยังไม่ได้ท่าหนึ่ง
เดี๋ยวมันต้องเรียบเรียงก่อน กาวถึงอายการเฒ่า
อืม
เซตหนึ่ง
เออ
แล้วก็ยังต่อ
เซตสอง
เอาบักดำมะนาวอยู่
เพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังให้ค่าใด
แล้วก้าวถึงอายกาเท่า
เซตหนึ่งเซตหนึ่งเป็นเซตเก่า
แล้วก้าวถึงไอหยังก่อนนะ
อายกา
จ้ะแม่เป็นเซตเก่าที่เป็นสิบปีที่แล้วจ้ะ
อายการ
และกล่าวถึงอัยกาเฒ่า
เซตสองเป็นเซตใหม่
แล้วก้าวถึงอายการเฒ่า
เป็นเซตใหม่ค่ะแม่
เอาบักดำมะนาว
รอดูนะคะทุกคนค่ะฤดูกาลนี้แดนเซอร์โลนเวที
อยู
แล้วก้าวถึง
่
หลายแห้ง
อายกาเฒ่า
ลายแห้งจากสุดกับอลังการงาน
เอาบักดำ มะนาว
มะนาว อยู
อันงาน
อา มันก็สิได้อยู่
โอ้ย
โชว์ใหม่ๆเวทีใหม่ๆค่ะคอลเลคชันอะไรใหม่
พ่อพญาพลหูย่านมีเรื่องดอกบุญไว้
มันก็คนละขี้ไว้พอมันก็ยากอยู่เด้
เออเอา ๆ ๆ จั่งว่ากัน เอาขอบคุณพี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนครับ
เอามาผู้ขี้
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
มามามานอน
ครับสวัสดีครับผม
ในคนเดือนละเนื้อป่า
ๆ ตอนนี้